Replay เกมพลิกแบบ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ แบบสั้นๆ กดมากับอิลูเมีย นาคอส เริ่มเกม เคลียร์เลนกลางกับ mage ดักตบคิกซี่ แต่เหมือนจะไม่สำเร็จ กลับมายืนเลนกับ carry นาคอสฟาร์ม อิลูเมียเคลียร์เลนกลาง มานาหมดวาร์ปกลับบ้าน นาคอสหาเก็บเงาะกินในป่า แย่งตีมังกรไม่สำเร็จ นาคอสฟาร์ม มี fight เลนกลาง เวทป่าทีมตรงข้าม มี fight เลนล่าง อารัมตาย เปิด fight เลนกลาง ป้อมกลางแตก เหลือป้อมนิดเดียว
โชคดีเน้อ
อ้าว ลุง
ตัดภาพมา late game ทีมตรงข้ามมาพร้อมดาร์คสเลเยอร์
Oops.
เยอะดิ
นาคอสฆ่าดาร์คสเลเยอร์ กันบ้านไว้ได้ ทีมตรงข้ามตีป้อมเลนบน มี fight หน้าบ้าน นาคอสเก็บ triple kill ทีมตรงข้ามเหลือแวนคนเดียว เพื่อนร่วมทีมดันป้อมฝั่งตรงข้าม โดนไล่กลับมา fight อยู่เลนล่าง นาคอสแยกดันป้อมกลาง นาคอสทำสำเร็จ ดาร์คสเลเยอร์กำลังจะเกิด พากันมาแย่งดาร์คสเลเยอร์
มีอะไรก็รีบถามไปสิ จะได้รีบกลับ
อะไร คืนนี้นอนนี่
ทีมตรงข้ามเยอะกว่า แย่งไม่สำเร็จ นาคอสแยกดันเลนกลาง ทีมตรงข้ามรู้ตัวรีบวาร์ปกลับ นาคอสตีบ้านฝั่งตรงข้ามแตก และทีมเราก็ชนะ ทีมตรงข้ามงง